What do you mean stay there and turn round? What is this fashion show or what?
Action โอเคก็มันก็ โอเคค่ะเหลือประตูอยู่4บานจ้ะฮะน้ำเย็นไหมน้ำจะขวดมาซะในเสี่ยง <laughs> เข้าไปอีก
We've had to upgrade. The wood's being nailed on.
Yeah โอเคไอ้อันมื้อนี้เหลืออัน4บานจ้ะสิเอาอันนั้นหน้าต่างลงเหลืออยู่4บานเอาประตูลงแล้วเอ้ยเอาหน้าต่างลงแล้วก็สิเอาเสาลงเอาเสาลงแล้วก็สิอันนั้นไอ้
Pigeons on our roof over there.
มุ้งจ้ะ ฮะ
Pigeons on our roof over there.
Yeah
Bye.
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวไป หลังคาเฮียน
Hey, don't pigeon bite me. Just note, I'd just like to note, your dad had his burger.
อือฮึ
He didn't go sleep.
<laughs> มื้อเช้านี้พากันกินเบอร์เกอร์เนาะจ้ะเนาะแซ่บคักจ้ะแซ่บหลายเบอร์เกอร์เฮ็ดหยังให้ตากินกันตาได้กินก็อันนี้นะจ๊ะเนาะ
While you're there, do a note. Can you just walk towards that climber? Wait, go down. Just go towards that climber and ask people what they're called.
อา เออ
Plants with flowers on.
<laughs> อันนี้ดอกอิหยังจ้ะผู้ใดรู้จักบอกแหน่เด้อจ้ะเด้อ
กูทำไม
งามคักจ้ะอยากปลูกอะ
เออเดี๋ยวเอามาก่อน
We good to go?
เออ
You gonna go?
Hang on, hang on, let the people get out first. เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นออกก่อน
บอกกันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างเลยโอ้ฝรั่งนี่เป็นสร้างเนาะ
Hang what?
เก่งเก่งอยู่เด้
โอเค
เก่งอยู่
What do you mean go? Lad, tell them the lad is there. You're helping now.
เปลี่ยนเกือบ
เนี่ยก่อน
ที่หลังใส่พอตลาดคนนี้คนเขาดีเด้ใส่พอตลาด
นั่งนานนะก็นั่งที่พอเดี๋ยวเนาะหนุ่มขึ้นผมก็ไปนั่งข้างคนก็
ว่าจะของแต่เกือบกูไม่ผมโทษเกือบกูนี่ก็ใส่พอตลาดคนนี้ว่าสินะเคยหลง
Hey, fine, one more time.
โอ้อย่าเพิ่งมาเด้อ
อัน
Look.
มาแต่ไสล่ะจ้ะนี่
แต่บ้านโน้นหัวสร้าง
มันหัวจ้างนี่แม่น่ะ
นอนหัวสร้างอ๋อจ้าจ้า
ยายมาหายายอยู่ว่าเศร้า
จ้าจ้าอ๋อจ้า
Hey, is your dad standing up?
Yeah.
Is your brother standing up?
อ่าฮะ
Yeah, fine.
<laughs>
What went wrong with that one? You better go back me head.
เขาเจ้ามาหายายจ้ามาให้ยายเบิ่งอีหย งให้นั่นล่ะ ผู้เชื่อก็เชื่อคักเนาะจ้ะเนาะเชื่อยายก็มาหาก็เฮ็ดแล้วก็ได้ดีเฮ็ดแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ก็แล้วแต่ ความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ โอเคเริ่มงาน
You mean now, like?
อย่าอู้อย่าอู้แม่น
Tell your dad to get on the road.
มันสิบ่แล้วฝนสิมาอีก
Okay.
โอเค เดี๋ยวไปเอาซูมให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ
No. Whoa, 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 whoa. No.
โอ้ย
Oh, missed it, missed it,
โอ้ย be careful
missed it. It's because everything's the same colour. The wood's a bit close, actually, that's the problem. Can't get my leg in yet.
ไม่จ้อ
There you go.
ปิ๊ก
Okay now.
โอ้ ย
Got long legs and long arms. It's not my fault the way I'm built.
เออ เออ
Nearly ended up on your ma's head then. Yeah, even your dad's there to have to think twice there. I'm not the only one getting it wrong. Can I just say, I love it when your dad has me doing jobs. Do you know why?
Yeah, bye.
Because after I've done this, I can finish my day, work, relax.
โอ้นอนจ้ะ
Okay. Forgot what to do.
Slow down slow ยายมีดอย่าบอกเด้อ อันนี้แปลซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าไอ
Have you got it? Have you got it?
เป็นแบบใดเนาะจ้ะนี่ เลื่อนลงมาแล้ว นี่ค่ะอันนี้ไม้ที่เฮ็ดเนี่ยคือออกจากหัวตาโดยเฉพาะ <coughs> Excuse me <coughs> Excuse me ไอ้ ที่เฮ็ดไม้ที่ใส่เนี่ยคือตาหัวตาดัดแปลงเด้อจ้ะคิดความคิดออกมาว่าเฮ็ดแบบใด เพื่อจะบ่ให้คนยก บ่ได้เมื่อยคนยกนะจ๊ะ เฮ้
I want a tractor.
You want that you will have honey soon. <laughs>
Can't even get a new T-shirt. Look.
You got new T-shirt. We got about nearly 10 new T-shirt. You said that new. No, I'm not gonna wear, but get dirty. No, I'm gonna wear, but get dirty. ซื้อให้ใหม่แล้วจ้ะแต่ว่าเก็บไว้เบิด
Hang on, where's that wood?
ย่านมันเปลี่ยนพะนะงึดหลาย
Oh, look at that. Ooh. That wouldn't do the tractor any good, would it?
อันนี้ที่ผูกมัดไม้ที่อยู่หน้ารถไถเนี่ยก็ขึ้นออกจากหัวตาจ้ะเพื่อจะเอาหน้าต่างใส่แล้วก็เพื่อจะได้แก้ไปแล้วก็ยกลง
Guessing, it's a guess.
จากรถไปสั้นไว้ข้างๆเฮียนคนบ่ได้ยกหลายอันนี้คือออกจากหัวตาหัวตาดัดแปลงทุกอย่างเลยจ้ะบ่จ้ะโอเค
Glass, glass, glass.
Move a bit ยับไปทางนั้นจักหน่อยเสียงโอเคโอเค
I can't step over it, it's too high.
เดี๋ยวไม่ได้ low down a bit น่ะ
No, it's on now, it's off, it's not on, your dad's just
โอเคไปจักหน่อยเสียงมันไม่อยู่สูงโอเคโอเค hang on เดี๋ยวมอไซค์ไปก่อนบาดนี่บ่แม่นโอ้มอไซค์ท่าโอเคค่ะเลยบางคนก็
That's his cologne smells gorgeous.
นี่เนาะ ฮะ
I can smell it from here. You got a date? Smells lovely. Get him.
<laughs> ไอ้เสียงจะลักใส่น้ำหอมติว่าซั่นว่า <laughs> บ่ได้ยินอันนี้คือสิ อันนี้คือจะเอาเข้ามาในเฮียนนะจ๊ะเนาะ นี่คือหัว อันนี้ดัดแปลงจากหัวตาแล้วจ้ะเพื่อจะบ่ได้ยกหลายบ่ได้ยกไกลเพราะว่าขอบหน้าต่างบ้านเก่านี่หน้าต่างเก่านี่สิหนักเด้อจ้ะเพราะว่าใส่ไม้มีแต่ไม้เนื้อแข็ง มันจะหนักบัดที่นี่เฮ็ดแบบนี้
Stupid! Get out the way!
ได้ยกแค่นิดเดียวยกลงจากรถแล้วก็เอาไปก่ายไว้หมองอันนั้นหมองไว้แค่นี้จ้ะ
Know what you need to do? Do you know what you need to do?
ว่า
You still videoing?
Yeah.
You need to walk in. You need to go up the stairs. You need to shuffle your way through.
I want to do this first because
You need to go upstairs and show them what we do.
อันนี้สุภาพ gonna move in a bit. โอเค
The Leanne signaled. You need to go upstairs and show people what we do.
เดี๋ยว ลง Yes, honey, and I'll get it.
I didn't know if you'd heard me because I say things.
I do say yes.
Stupid! Move!
โอเคค่ะ นี่ค่ะเป็นได้จ้ะ
To him, to him, to him.
วันนี้แป๊ว สิพาไปอันวันนี้แป๊วสิพาไปเบิ้งอันนั้นเด้อจ้ะเด้อเราสิพาไปเบิ้งทั้งเฮียนเด้อจ้ะโอเค I will go upstairs now, okay?